ดีกับรัฐบาลด้วยนะครับ คนที่เอาเลขธูปไปซื้อนะ บางคนก็ซื้อได้นะ บางคนก็ซื้อไม่ได้ บางคนก็ตัวอั้นนะ แล้วก็ยินดีกับ FC แม่ๆไทยบ้านนาตูมด้วยนะครับ ที่อยู่จังหวัดอุดรนะครับ ก็ถูกกันกระจายเลยนะ บางคนถูก 300,000 บางคนถูก100,000 บางคนถูก 10,000 บางคนถูก 2-3 พันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นบุญบารมีที่ปู่ให้มานะครับ เพราะว่าวันนั้นจุดธูปได้ 014 นะครับ แล้วเมื่อวานนี้ก็ให้ดูชัดเจน แต่บางคนบ่มักนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับดวง บางคนไม่ชอบนะครับ แต่ว่าไทยบ้านนาตูมที่อำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีนี่ถืกกันหลายหลายนะครับ คือเขาส่งมาแคปมาให้เบิ่ง คนหนึ่งถูก 2,000 บางคนถูก 300,000 นะครับ เพราะว่าเขาเชื่อเขาศรัทธานะครับ เขาถึงเขาได้นะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับ แล้วก็แฟนเพจ FC ก็น่าจะถูกหลายคนอยู่นะครับ สำหรับเลขธูปนะครับ แต่บางคนไม่ชอบนะครับ แต่ไทยบ้านนาตูมนี่นะครับ ถูกทั้งบนทั้งล่างนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ถ้าซูมเลขนะ จะเห็นเลข 9 นะครับ อยู่ในตรงกลาง ถ้าใครสังเกตเห็นนะ ตอนซูมให้ดูนะครับ มันจะเป็นเลข 9 อยู่ใน ผมบอกชัดเจนเมื่อวานว่าเลขอ่ะ ตัวที่ 2 อ่ะ ตอนแรกเป็น 9 ก็ได้นะครับ ตอนที่ผมบอกครั้งแรกว่าตอนแรกที่ผมไปถ่ายรูป มันเป็นเลข 9 นะครับ เป็น 194 แล้วไทยบ้านนาตูมเขาก็ซื้อ 194 104 แล้วเขาก็ตัดเล่น บางคนเล่นแค่ 14 นะครับ ซื้อตัว 200 คูณ 200 ก็รวยกันไปนะครับ ก็คือถือว่าปู่ก็ให้นะครับ เป็นบารมีปู่ให้จริงๆครับ ขยายดูนะ มันมี 9 จริงๆนะครับ อยู่ในตรงกลาง ซึ่งบ้านนาตูมนี่ ไทยบ้านนาตูมนี่ถูกทั้งบนทั้งล่างนะ เพราะเขาเห็น 90 นะครับ เขาเอาไปซูมกันนะครับ เฮฮาเลยนะครับ ปู่ให้โชคนะครับ นี่ ถ้าสังเกตดูนะครับ ทำไมมันเป็นแฟลช แป๊บนึงนะ นี่ มันจะมี 9 อยู่ในนี้จริงๆนะ เห็นไหมครับ สังเกตดูได้เลย มันจะเป็นเลข 9 แล้วนี่คือเลขบวงสรวงที่บ้านนาตูมนะ งานกฐินแล้วก็งานบวงสรวงปู่นะครับ นี่ ถ้าซูมออกมา เมื่อวานนี้ผมก็ซูมให้ดู 800 กว่าคน แต่บางคนไม่ซื้อ 14 นะครับ นี่เห็นไหมครับ เป็นเลข 9 จริงๆนะครับ เป็นเลข 9 นี่เห็นไหมนี่ กลมๆ แล้วก็ลงมานะครับ บ้านนาตูมถูกทั้งบนทั้งล่างนะครับ นี่คือ พอผมบอกแล้วว่าตอนแรกผมเห็นเป็น 9 นะครับ แล้วอยู่ๆก็เห็นเป็น 0 แล้วพอผมซูมเมื่อวานผมเห็นเป็น 9 แต่คือผมไม่ชอบนะครับ แต่ว่าไทยบ้านนาตูมบางคนถูกบนล่างนะครับ บางคนถูก 14 เฉพาะ 14 นี่ก็ถูก 300,000 นะครับ ครับ วันนี้จะมาบอกแนวทางว่าอยากซื้อลอตเตอรี่ ถ้าลอตเตอรี่ขายให้ซื้อเลขติดอะไรแบบไหนยังไงนะครับ จะมาบอกนะครับ เพราะว่า งวดนี้นะ จะคิดว่าต้องเอาชนะหวยสัญจรได้แน่ๆนะครับ แม่ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยครับลอตเตอรี่เพิ่งซื้อมานะครับวันนี้เดี๋ยวจะให้ดูว่าวันนี้ซื้อเลขอะไรมาบ้างนี่ซื้อมาแล้วนะครับ งวดนี้หวยสัญจรนะใครดูไม่ทันดูย้อนหลังเอานะครับแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะการแชร์ไม่ผิดกฎหมายนะครับไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันนะครับสนับสนุนให้ซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลเท่านั้นนะครับ ลืมนะครับวันเกิดแม่วันที่21ใครจะซื้อเลข21ก็ได้แล้วว่าอายุครบรอบ51ปีนะครับเกิดพ.ศ. 15นะครับส่วนงวดนี้นะรัฐบาลนะครับสัญจรนะครับ สัญจรเนี่ยเราเคยเอาชนะมาแล้วนะรอบนั้นไปสัญจรที่ไหน สระบุรีไหม เดี๋ยวดูก่อน หวยสัญจรสระบุรีออกอะไรแม่ออก478อ๋อเราจำได้เราแตกนะครับ สัญจรที่จังหวัดสระบุรีเราให้สายด่วนให้477นะครับในชุดให้178จำได้แล้วก็เข้า91นะครับสำหรับหวยสัญจร แล้วก็มีถุงด้วยแล้วก็หวยสัญจรที่สระบุรีจำได้นะครับออก47891แล้วงวดนี้นะหวยสัญจรที่ นครราชสีมานะครับน่าจะปิดท้ายนะครับเพราะเป็นภาคอีสานนะครับก็คือปีหนึ่งจะออกจะปีหนึ่งจะไปสัญจร4ครั้งนะถ้าจำไม่ผิดนะครับก็คือภาคเหนือใต้อีสานแล้วก็ภาคกลางนะครับสระบุรีแล้วก็ปิดท้ายที่โคราชนะครับเนี่ย เราจำได้ว่าเราเข้ามา2งวดเลยนี่ เข้าบนล่างนะครับนี่สัญจรสระบุรีนะครับงวดนี้เราเข้า28แล้วเราก็มาเข้าติดกันเราเข้า91นะแล้วเราก็เกือบแตก3ตัวจำได้นะครับงวดนี้นะ งวดนี้ลอตเตอรี่นะครับ ชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านนะครับเพราะว่าเคยมีคนถูกลอตเตอรี่กับผมแล้วเดี๋ยวนี้จะให้ดูว่าซื้อเลขอะไรบ้างนะครับงวดนี้ซื้อเยอะอยู่นะ เพราะว่า แล้วกลัวเลขย้อนด้วยนะงวดนี้นะถ้าอยากซื้อลอตเตอรี่นะผมบอกเลย ให้เน้นไปที่เลข9นะครับ9 5แล้วก็7อะไรก็ได้ที่มี9มี5มี7ซื้อไปเลยนะครับแล้วผมบอกเลยว่างวดนี้อาจจะออกเลขดัง ก็ได้นะครับเลขดังก็คืออย่างเช่นอาจจะออกอย่างเช่น ซื้อ9อย่างเช่นไม่รู้นะครับอาจจะล็อกก็ได้ครับแล้วงวดนี้นะผมบอกเลย เลขที่ แม่แม่พี่ๆต้องซื้อไว้ก็คือ53นะครับเพราะว่าเป็นอายุผู้ว่านะครับอย่าลืมว่าแล้วก็55นะครับ555นี่เป็นเลขครบรอบย่าโมนะครับ555ปีตอง5นะครับแต่งวดนี้กลัวเบิ้ลเหมือนกันเพราะว่างวดที่แล้วนะครับ ออก990เห็นไหมเบิ้ลหน้าแล้วนะครับรอบหน้า สัญจร ไอสัญจรโคราชนะครับหรือนครราชสีมาโคราชนะครับ อาจจะเบิ้ลก็ได้นะเพราะว่าเลขมามันมาเบิ้ลหน้าแล้วนะครับ990กับ14นะครับถ้าเบิ้ลมานะ ต้องซื้อ55ไว้นะครับ5577 99 99ก็มีโอกาสที่จะออกเหมือนกันนะครับแล้วผมอันนี้ไม่รู้นะครับชอบตามไม่ชอบผ่านนะแต่ลอตเตอรี่นะครับงวดนี้อาจจะออกเลขดังก็ได้เพราะว่า ถ้าเราสังเกตจากสถิตินะครับเลขสัญจรนะ มักมันออกบ่อยนะมันจะมีเลข5กับเลข2ปีนั้นออกชุมพรนะออกทั้ง5ออกทั้ง2เลยครับแล้วก็เลข7ที่มาบ่อยนะครับ สำหรับเลขสัญจร ทีนี้จะให้ดูเลข4ตัวมาตัวหนึ่งนะครับงวดที่แล้วมา2ตัวเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เดินดีนะครับสำหรับเลข4ตัวมาตัวหนึ่งครับ เข้า2ตัวครับก็คือเข้า4ครับออก4 1 4ล่างแล้วก็เข้า0ส่วนงวดนี้นะเลขเด่น4ตัวมาตัวหนึ่งผมปล่อยแล้วนะครับผมหิวเข่างวดนี้เลขเด่น4ตัวมาตัวหนึ่งนะให้0ให้5ให้7ให้9นะครับจับให้ได้3ตัวเด้อทูบ100เดียวครับ นี่นะแม่ งวดนี้นะเลขเด่น4ตัวมาตัวหนึ่ง0 5 0 0 5 7 9มาตัวหนึ่งนะครับแต่ผมจะจับมาทำเป็นตัวเด่น2ตัวแต่ว่าตอนนี้ ผมยังไม่บอกก่อนนะว่าเดี๋ยวให้กลับมาจากลาวก่อนแล้วผมจะกลับมาทำนะเพื่อปู่ มาบอกเลขอะไรแบบนี้นะถ้าจะจับเล่นก็จะได้0 5 0 7 0 9นะครับ57 59แล้วก็79นะประมาทนะครับ09อาจจะมาอีกก็ได้นะครับส่วนลอตเตอรี่นะครับผมบอกแล้วว่า ให้ซื้อติดถ้าติด9ซื้อเลขดังไว้เลยนะ95นะครับ95 97นะครับส่วน5ก็ซื้อ55 50 5 53นะครับอย่าลืมนะ53เป็นเลขผู้ว่านะครับ53นี่ต้องติดไว้นะครับอาจจะออกรางวัลอื่นก็ได้นะครับแล้วก็55 55นี่เป็นเลขครบรอบนะครับ เป็นเลขครบรอบ อะไรนะ เป็นเลขครบรอบย่าโมนะครับ555ปีเดี๋ยวให้ดูลอตเตอรี่ ใครดูไม่ทันดูย้อนหลังนะครับ งวดนี้ซื้อเพิ่งซื้อวันนี้เลยนะครับไปทำโรงทานมานะครับใกล้บ้านนะครับ อ่ะเบิ่งเด้อ อุ้ยหลุดบ่แม่นเลขอันนี้สิออกติหือนี่หลุดจากมือนี่เอานี่ลอตเตอรี่งวดนี้นะครับผมบอกแม่แล้วให้ดูเปิดใจหมดเลยอย่าไปซื้อตามก็ไปซื้อนะงวดนี้ผมเน้น97นะครับ50 05 75 57นะครับแล้วก็95 50 57 95นะครับ53มีไว้ด้วยนะครับ53นะครับอันนี้เลขรถ88อันนี้แล้วก็07 07 79 55 70นะครับแล้วก็55นี่มีแค่นี้นะครับถ้าชอบไปซื้อเอ้าหลุดอีกแล้วนี่ใบนี่นี่บ่แม่นนี่เอาเบิ้งใบนี่เด้อ ใบนี้จะให้โชคไหม ใครจะไปซื้อตามไปซื้อตามได้นะครับ เคยมีคนถูกกับผมแล้วนะครับ ไปซื้อ970ผมเพิ่งไปขึ้นเงินวันนี้ รอบที่ออก16ตุลาออก970ออกเลขท้ายใครจะซื้อก็ได้ตามก็ได้นะ ผิดถูกขออภัยนะเป็นแค่แนวทางนะครับไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนัน เนี่ย135597นะสวยอยู่เด้อ งวดนี้หวยสัญจรนะครับเอาดูอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะไปแล้วเด้อผมจะไปหากินข้าวแล้ว มากตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นแหละเนาะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะไลฟ์ที่ลาวให้ชมนะครับซื้อลอตเตอรี่51มา3ใบแล้วนะครับ ใครจะธูปนะทอทง7นะแม่ดูย้อนหลังได้เลยนะวันนี้ขอให้เฮงขอให้รวยขอให้โชคดีนะครับเดี๋ยวแม่ก็จะไปลงใน YouTube นะครับอันนี้ลอตเตอรี่นะแต่เมื่อกี้หลุดแล้วหลุดอีกนี่บ่แม่นเสียออกตัวนี้หมองวดนี้นะ สวยเด้องวดนี้ผมบอกเลย9597อย่าประมาทนะอาจจะออกก็ได้เพราะออกหวยมันเป็นหวยสัญจรแล้วงวดนี้มีโอกาสที่จะเบิ้ลได้เหมือนกันถ้าเบิ้ลนะครับซื้อ55 99 77นะครับซื้อไว้55นี่ต้องซื้อไว้อย่างน้อย1ใบนะครับเพราะว่าเป็นเลขครบรอบย่าโมนะครับโอเคขอให้โชคดีนะครับขอให้ปังๆเด้อ